จันทร์บางกะปิ กรุงเทพ 10240 หรือส่งทาง LINE Official ภาคภูมิแผ่นดินไทย โครงการภาคภูมิแผ่นดินไทย เติมความภูมิใจให้แด่ชาติ
สั่นๆนิดนึง ถือสองมือเลย สั่นๆนิดนึง อยู่กันก่อนอย่าเพิ่งไปไหน ยังอยู่กันไหม
ทุกคนเคยชื่นชอบอะไรมากๆจนกลายเป็นความหลงใหลนะครับ
มีอะไรที่มันเป็นโลโก้ ebay ไหม
สิ่งแรกที่พาผมมาถึง
จิ๊บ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 
ผมไม่คิดเลยว่าจะมาถึงจุดนี้ ต้องขอบคุณผู้ชมที่สนับสนุนผมใน Got Talent คุณพาผมมาถึงจุดนี้ วันนี้คุณจะได้เห็น3สิ่ง สิ่งที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน
ไป นะครับ พักเที่ยงนะฮะ ก่อนแวะไปหาอะไรกินนะฮะ อารมณ์ดี นี่กินได้ มาอีกแล้ว อันนี้คืออะไรครับ อันนี้อะไรครับ พาสปอร์เต้ นะฮะ ราคา 129 ดอลลาร์ 130 แล้วกัน นะครับ พาสปอร์เต้ นะครับ ภาษาเม็กซิโกนะครับ แปลว่าพาสปอร์ต ผมไม่รู้หรอกครับ แต่มันเป็นพาสปอร์ตเม็กซิโกครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเดาได้ครับ พาสปอร์ต ก็น่าจะพาสปอร์เต้นะครับ แปลว่าพาสปอร์ตนะครับ ก็แค่ 129.90 ดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้น พาสปอร์ตเก่าๆนะฮะ ที่คุณ อันนี้ขายถูกไปนิดนึงนะคนนี้ นี่เป็นฝรั่งละ คนกรีซนะครับ เอาพาสปอร์ตกรีซมาขาย นี่เปิดหน้านายเลย ฝรั่งขายถูกจังนะครับ แต่ขายราคาดีๆก็มีนะครับ ยังไงมันก็จะทิ้งอยู่แล้วไง หรือบางคนเก็บก็เก็บไป แต่ถ้าไม่เก็บคุณก็เอามาตั้งราคา จริงๆของเก่าๆนี่คุณตั้งราคาแพงคนก็ซื้อนะครับ แต่ต้องถ้าเกิดพาสปอร์ตมันแบบคุณไปท่องเที่ยวนู่นท่องเที่ยวมาอะไรเนี่ย มันมี value อะไรเงี้ยนะครับ นะ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้ลงใช้แล้วนะครับ โอ้นี่แชร์ตัวเองกันเต็มๆเลยนะฮะ ฝรั่ง ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะครับ นะ วินเทจ อันนี้เก่าๆหน่อยนะครับ ของที่ไม่ได้ใช้นะฮะ สมมุติถ้าจะทิ้ง ถ้าไปบางคนไม่เก็บนะ เพราะว่าบางคนเก็บเป็นที่ระลึกเวลาไปที่นู่นเที่ยวนี่ แต่ถ้าเกิดคุณไม่เก็บนะครับ หรือเอาของใครมาไม่รู้นะครับ แล้วเขาไม่เก็บนะครับ ก็เอามาขายคำๆขายคำๆได้นะครับ พาสปอร์ต อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้ไม่ใช่พาสปอร์ตละ เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทน ยังมีพาสปอร์ตอยู่ไหม ไม่มีนะฮะ ก็สำหรับมือใหม่นะครับ คิดอะไรไม่ออกนะครับ ของเก่ามีขายเพียบเลยครับ นะครับ นะ พวกนี้ก็เป็น unique มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีทางที่คนอื่นจะมาขายได้ง่ายๆนะครับ คุณก็สร้าง value ได้สบายเลย ทำ story ดีๆก็ขายดีนะครับ พาสปอร์ต พาสปอร์ต นะครับ มีใครกำลังจะทิ้งพาสปอร์ตไหม คนที่กำลังดูอยู่นี่แต่อย่างน้อยไปหน่อยนะ เพิ่งจะดูกัน5คนนะครับ เดี๋ยวผมไปพักกินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยกลับมานั่งทำงาน วันนี้ง่วงมากเลย เอ้ย วันนี้ขี้เกียจนะ ไม่ได้ไปนั่งเซ็นทรัล ปกติจะไปละ โอเค สวัสดีครับ